สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมจัดส่งนะคะยางใหม่โอตานิ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ วันนี้จัดส่งโดยขนส่ง เอ็น เอ็น พี นะคะ ปลายทางจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รอรับสินค้าที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สอบถามราคาสินค้าได้เลยค่ะ